ไป ไป ท่องเที่ยวกันโลกนี้กว้างใหญ่ อย่าอยู่แค่ฝัน ไป ไป ท่องเที่ยวไกล จับมือฉันไว้แล้วออกไป
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุชชี่จะพาไปเที่ยวเกาะแทสมาเนียกัน ทริปนี้ 4 วัน 3 คืน เรานั่งเครื่องบินจากซิดนีย์มาลงที่ลอนเซสตัน ใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเอง จากนั้นเราขับรถไปจุดหมายแรกเลย นั่นก็คือ Bay of Fire ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ หาดนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุดในโลกเลยนะคะ จุดเด่นคือหินแกรนิตที่ปกคลุมด้วยไลเคนสีส้มทำให้ชายหาดดูเหมือนมีเปลวไฟอยู่ตามแนวหิน บวกกับน้ำทะเลใส หาดทรายขาว คือสวยมากจริง ๆ จนได้รับเลือกให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดของออสเตรเลียปี 2025 จาก Tourism ออสเตรเลียเลยค่ะ ชมวิว ถ่ายรูปเสร็จ เราก็ขับรถไปพักที่ Promised Land เพื่อเตรียมตัวลุยวันต่อไปค่ะ
ลมทะเลพัดมาสัมผัสภูเขาสูงชันอย่างน่าหลงรัก ถนนเล็กใหญ่
Day 2 วันนี้เราจะไปเที่ยว Cradle Mountain หนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติของแทสมาเนีย แต่เมื่อคืนฝนตกหนักมากทำให้เราตื่นสายกว่าปกติ พอออกเดินทางก็ยังเจอฝนตกตลอดทางเลย แวะหากาแฟอุ่นๆ ดื่มให้สดชื่นก่อนจะไปต่อ ไปถึงก็ต้องเข้า Visitor Center ก่อน เพื่อซื้อตั๋วเข้าอุทยาน ค่าเข้าอยู่ที่ 29.90 AUD จากนั้นก็นั่ง shuttle bus เข้าไปยัง Dove Lake จุดเช็คอินยอดฮิตที่สุดที่นี่
ผ่านไปเรื่อย ใจฉันลุยต่อไม่เคย
Dove Lake เป็นทะเลสาบที่ล้อมรอบด้วยภูเขา Cradle Mountain ไฮไลท์คือวิวสะท้อนยอดเขาในน้ำ และ boat shed กระท่อมไม้เล็กๆ ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ
วันนี้ฉันสวยสุดแล้ว <laughs> สีสันสวยจังเลย มาตากฝนก่อน กลับถึงบ้านค่อยกินยาเนาะ
แต่น่าเสียดายค่ะ เพราะวันนี้หมอกหนามาก ฝนก็ตก ลมก็แรง ทำให้เราไม่ได้เห็นยอดเขาชัดๆเลย เสียใจสุดๆ จริงๆ ตั้งใจว่าจะเดินขึ้นไปแมเรียนลุคเอาท์ต่อ แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ เราเลยตัดสินใจไม่เสี่ยงดีกว่า ถือว่าเก็บบรรยากาศไปก่อนค่ะ เราใช้เวลาลงมาในเมืองประมาณ 2 ชั่วโมง คืนนี้เราจะพักในเมืองลอนเซสตัน ซึ่งเราจองผ่านแอป Airbnb จะอยู่ในเมืองลอนเซสตันเลย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 living กว้างมาก ข้างนอกมีระเบียงให้ด้วย แต่น่าเสียดายฝนตกไม่หยุดเลย
สวย
ท้องฟ้าสีทองยามเย็น แสงดาวส่องทางชัดเจน ทุกก้าวที่เดินคือความฝัน ชีวิตนี้สั้นต้องไปให้ทัน
สวย ห้องน้ำ สวย ห้องครัว ว้าว สวยมาก อุ้ย ข้างนอกก็สวยแต่ว่าเสียดายฝนตก
หลังจากหายเหนื่อยแล้ว เราก็ช่วยกันทำกับข้าวทานกัน
ไป ท่องเที่ยวกันโลกนี้กว้างใหญ่ อย่าอยู่แค่ฝัน ไป
เฮียฮะใครอะ
ไป ท่องเที่ยวไกล
เราใจ
จับมือฉันไว้ แล้วออกไป
Day 3 วันนี้นุชชี่จะพามาอีกหนึ่ง hidden gem ของแทสมาเนีย นั่นก็คือ Little Blue Lake ที่นี่เดิมทีเป็นเหมืองดีบุกเก่าที่ถูกทิ้งร้างไป ตอนนี้กลายเป็นทะเลสาบสีฟ้าเข้มสดใส สวยเหมือนเอาสีฟ้ามาเทลงไปเลยค่ะ แต่น้ำตรงนี้ลงเล่นไม่ได้นะคะ เพราะสีฟ้าเกิดจากปฏิกิริยาของแร่ธาตุและโลหะหนักในดินทำให้ไม่ปลอดภัย กิจกรรมที่ทำได้ก็จะเป็นการถ่ายรูป เดินเล่น และนั่งซึมซับบรรยากาศธรรมชาติรอบๆ มากกว่าค่ะ ตอนที่นุชชี่ไปคือฝนตกหนักลมแรงมากๆ เลยถ่ายโดรนไม่ได้เลยเสียดายสุดๆ เลยตัดสินใจไม่แวะที่อื่นต่อ แล้วขับตรงไปโฮบาร์ตเมืองหลวงของแทสมาเนียแทนค่ะ Day 4 เรามาถึงโฮบาร์ตตอนเย็นๆ
เออไปจอด
ก็เลยไปเดินเล่นถ่ายรูปที่แบตเตอรี่พอยต์ย่านบ้านโบราณเก่าแก่ บรรยากาศน่ารักอบอุ่นมากๆเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ตั้งใจจะไปขึ้นเมาท์วิลลิงตันที่เป็นแลนด์มาร์คของโฮบาร์ตแต่พอไปถึงผิดหวังเลยค่ะ เพราะถนนพินนาเคิลโรดปิดตรงเดอะสปริง เนื่องจากหิมะและน้ำแข็งทำให้ขึ้นไปไม่ได้เลย เลยเปลี่ยนแผนไปเที่ยวที่ริชมอนด์วิลเลจแทน ที่นี่เป็นหมู่บ้านโบราณเล็กๆ ไฮไลท์คือริชมอนด์บริดจ์สะพานหินที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย สวยและมีเสน่ห์มากๆ เดินเล่นเพลินสุดๆ เลยค่ะ
และออกไป
จากนั้นเรายังไม่ยอมแพ้ ขับรถกลับไปเมาท์วิลลิงตันอีกครั้ง หวังว่าเขาจะเปิด แต่สุดท้ายก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิม คืออุตส่าห์พยายามแล้วแต่ก็อดจริง ๆ สุดท้ายก็ต้องจบทริปแทสมาเนียไว้เท่านี้ ถึงจะมีหลายจุดที่ไม่ได้ไปอย่างที่ตั้งใจ แต่ก็รู้สึกคุ้มค่ามากๆ ที่ได้มาสัมผัสธรรมชาติและบรรยากาศที่พิเศษไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ
เสียใจ ปิดแล้วอ่ะ ถนนปิด